อืม แต่ว่าก็จะทำไปทีละอย่างนะครับอ๋อทีมงานผมกำลังหาเพิ่มอยู่นะครับทุกคนใจเย็นกับผมหน่อย นะฮะ แต่จริงๆนะ เรารู้สึกว่า เราก็ไปดู บ้านอื่นๆน่ะ บางทีเขาก็แบบ อัพตารางงานก็ไม่ได้แบบถี่ขนาดนั้น บางทีเราก็รู้สึกว่าที่เราไม่ได้อัพตารางงาน เราก็อัพเราก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อยากให้เราอัพตารางตารางงาน เราก็อัพตารางงาน แต่ไม่ให้ทุกคนคาดหวังว่าจะต้องอัพทุกๆทุกๆเพราะบางครั้งอะเราต้องรองานที่ confirm มาก่อนด้วย แล้วมันเรามีหลายคนไง บางทีเราต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บางทีมันก็แบบโพสต์อะไรบ่อยๆ คนจะงง อาทิตย์นี้ไม่คิดเหตุผลรอรับไว้ครับ เพราะคิดว่าชนะแน่ๆ นี่ ใช่ใช่เดี๋ยวรอดูมาก็อาจจะคู่กับใครสักคนหนึ่งใน Free Fire นะฮะ แล้วเออแล้วมีอันนึงมาเราเราขำมาก เขาบอกว่าทอมมี่มี fanboy เยอะมาก เราแบบ เฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราไปแบบ ไปรับรู้แล้วแบบ fanboy ที่ชอบทอมมี่เขาชอบ เพราะอะไรแบบ มันเป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย ทอมมี่มี fanboy ว่ะ แล้วตอนแรกคิดว่ามันก็คงแบบมีไม่กี่คนหรอกที่แบบมันก็ปกติทั่วไปที่ก็ไม่ผิดที่ผู้ชายจะมาชอบศิลปินที่เป็นผู้ชาย ซีรีส์วายหรืออะไรยังไงแล้วมองความน่ารัก ก็คิดว่าเออก็คงแบบกรุบกรุบเฮ้ย พอแบบไปเห็นมาแบบ เฮ้ยมันเยอะว่ะ คืองงแบบ งงเพราะเรารู้สึกว่าส่วนใหญ่เราจะเจอแต่ผู้หญิงที่ชอบ ซีจิมมี่ทอมมี่หรือ ต่างๆใดๆ แต่กลายเป็นทำไมทอมมี่เป็นคนที่ fanboy เยอะอะซีเนี่ยบอกเลยว่าผู้หญิงชอบเยอะมาก แล้วก็เก้งกวาง อะไรอย่างงี้ จิมมี่เนี่ยผู้หญิงชอบเยอะมาก แต่ทอมมี่ทำไมผู้ชายดูจะชอบเยอะกว่าผู้หญิง มันเป็นอะไรที่แบบ นางก็ไม่ได้สวยเปล่าวะหมายถึงว่าแบบคือนางสวยในสวยแบบหล่อๆนะไม่ได้สวยแบบ ไม่ได้สวยหวานนึกออกใช่ไหม ไม่ได้สวยแบบ สวยหมวยพิมพ์นิยมอะ เออ แต่นางสวยแบบหล่อๆอะนึกออกปะ หรือแบบนางมีเสน่ห์บางอย่างที่ผู้ชายชอบอะไรเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบ เออเออเออแบบว่า กรุบกรุบ ที่งงๆนะฮะ หวานอยู่ แล้วก็เอาติดตามป๊อปปี้ด้วยเพราะป๊อปปี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีไลฟ์นะฮะแล้วเร็วนี้แล้วก็เดี๋ยวป๊อปปี้ก็จะไปแสดงละครเรื่องนึงเนาะ รอดูของช่อง พี พี ที วี ไม่น่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอรอดู นะครับ ส่วนปาร์คเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีอัด cover เพลงหนึ่งเพลงเหมือนกัน นะจ๊ะ ทอยทอยเนี่ยเดี๋ยวต้องดูกันว่าน้องจะทำอะไร เพราะว่าคุยกับน้องอยู่ว่าอยากจะทำ channel หรือแบบรายการอะไรเงี้ย แต่ทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับน้องด้วย ขึ้นอยู่กับเวลาตารางงานหลายๆอย่าง นะครับ ชอบคำนิยามใช่เคยอ่านเจอเมนบอกโทมัสตัวเล็กน่ารักน่าปกป้อง อ๋อ อ๋อ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ อืม ชอบรักยิ้มชอบอะไรแบบนั้น นะ โพแมว รอยยิ้มทอมมี่มีเสน่ห์ด้วยอะหลักยิ้ม อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับซอซอมีงานครับ เป็นรายการนึงติดต่อมา เดี๋ยวรอดูไม่สามารถ spoil ได้จริงๆนะฮะ <coughs> ก็มีเอ่อส่วนมีเดนเนี่ย รอติดตามนะครับ คิดว่า ไม่ ไม่เดือนนี้ก็ไม่เกินต้นเดือนหน้าหรืออะไร เดี๋ยวต้องรอดูว่าอีเวนต์มีเดนจะจัดเมื่อไหร่นะครับ ผมคิดว่าทุกคนก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นมีเดนเอง หรือว่าจะเป็นในทางของแบบ เอ่อดูมันดีเอง หรือว่าเอ่อในในทางของแบบ วาย อาร์ ยู เองอะไรเงี้ย จริงๆก็ไม่อยากจัดอะไรที่แบบมาพบเจอแฟนคลับด้วยเหมือนกัน แต่ว่าก็ ต้องดูนะฮะ ว่าจะมีโอกาสไหม ส่วนคนไหนนะที่สั่ง box set หรือหนังสือหรือที่ยังไม่ได้เนี่ย ดี เอ็ม มาหาผมได้เลยส่วนตัวนะฮะ แต่ผมบางทีผมก็ไม่ได้เปิดอ่าน แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีสติจะไปเปิดอ่าน ดูว่าแบบเอ้ยเอ้ยยังไงเผื่อมีใครตกหล่นจะได้ช่วยประสานงานให้นะฮะ จะมี ครับครับใช่ จะมีคนมาสมัครเป็นพนักงานผมแล้วครับ งานเยอะนะ แต่แบบผมก็หาอยู่เหมือนกันนะดีๆ อืม โอ้ยพี่ก็แบบมีงานก็ซับนะฮะ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พูดยากอ่ะ มันเขาเรียกว่าเวลาเรา support หรือว่าอะไรยังไงก็ มันมีปัจจัยเยอะเด้อ อาสาเลยเหรอ อืม นี่คุณบินแอม อืม ใช่ สสมมติว่าถ้าแบบมีแบบ เป็น meeting แบบ live streaming ดูมันดิหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ สนใจไหมฮะ สนใจแบบ ดูไหม ทำเหมือนแบบที่เขาแบบว่า เหมือนแบบว่าแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ย เป็นคอนเสิร์ตแต่ว่าแบบ จ่ายตังค์แล้วดูออนไลน์เพราะไม่สามารถมาเจอกันได้เนี่ย สนใจกันไหม อืม แบบคิดโชว์เจ๋งๆแบบว่าทำดีๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูกัน จะถึงแบบ ห้าร้อยถึงพันคนไหม ดูที่บ้านดูอะไร เรื่องใหม่พี่ออฟจิมมี่มีจิมอ่ะพี่ออฟมีจิมมี่แมะลูกหมาในมือแล้ว แนวนี้ยังไม่เคยมี ก็ต้องดูนะ ก็ต้องดู ก็ต้องดูว่าเป็นยังไง สนใจสิคะ แต่หนูทำงานทุกวันเลยไง <laughs> แหม ไม่เอาเงินแต่เอาคุณพึกมาช่วยแพ็คคืออะไร นะฮะ ฝากด้วยเร็วๆนี้อะก็เดี๋ยวมีคุณพึกไลฟ์นะฮะ แล้วก็ เอ่อ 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 อย่าลืมนะ ทอมมี่เพลงใหม่ อยากให้ทุกคนช่วย support จริงๆ มันเป็นความฝันน้องอะ จริงๆเนาะ ช่วยกันหน่อย ได้ก็ขอโทษด้วยสำหรับ box set ยังไง box set ใหม่เราก็ต้องทำขายเหมือนกัน พูดตรงๆแบบเราก็ต้องหารายได้ให้ซีรีส์ตัวเองมันตลกอะถ้าทุกคนมามองว่าแบบ เราไม่ควรทำขายแล้วหรืออะไรอะเอาจริงๆแบบคุณไม่ซื้อก็ได้ อืม เราเข้าใจ แบบเราไม่สามารถบังคับใครได้ แต่เราเองเราก็ต้องหารายได้ เราเองก็ต้องทำคุณแฮร์รี่พอตเตอร์อะทำมากี่เวอร์ชัน box set อะจริงๆ จริงๆนะเราก็ต้องแบบเราก็ต้องทำอ่ะ อืม เนาะทุกคนเข้าใจเราหน่อย อืม ฮ่า นะฮะ แล้วก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็จะบอกทุกคนว่าโอเค เราได้รับรู้ถึงปัญหาต่างๆ แล้วก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีที่สุดนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ แล้วก็ให้โอกาสในการปรับปรุง แต่คนเรามันไม่สามารถที่จะแบบว่า คือเขาเรียกว่าไงอ่ะ ผมก็ไม่ได้มองว่า อ่ะ พูดตรงๆ เราก็มองว่าเราก็ทำดีที่สุดแล้วในระดับหนึ่งเข้าใจปะ แต่ว่ามันอาจจะมีบางส่วนแน่นอนแล้วว่าทุกคนเว้ย ไม่ใช่เฉพาะผมที่มีทำงานผิดพลาดหรืออะไร ผมว่าทุกคน ผมก็เห็นดราม่าเยอะมากๆในทุกๆที่ทุกบริษัทหรือทุกอะไร ก็ ก็จะมีดราม่าหรือการทำงานไม่นั่นแล้วตัวผมเนี่ย ไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่แบบ ตอนวันนี้ผมจะอธิบายแค่ไหนผมรู้ คนที่ไม่ชอบหรืออคติ ก็ไม่ฟังอยู่ดี เพราะเขาเลือกจะเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อ เลือกจะเชื่อในสิ่งที่เขาฟัง เลือกจะเชื่อในสิ่งที่เขาเห็นอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่สามารถที่จะบังคับได้จริงๆ แต่สิ่งที่เราทำได้วันนี้ก็แบบโอเค เรื่องไหนที่เราผิดพลาดในเรื่องของแบบต่างๆ เราก็จะปรับปรุงนะฮะ เรื่องเวลาหรือเรื่อง เอ่อ การ manage หรืออะไรหลายๆอย่าง หรือการที่แบบ อ่ะ อย่างวันนี้ลงรูปสองคู่แล้วก็มาลง เอ็ม วี แค่คนเดียว อ่ะ ก็ทำให้เกิดดราม่ากันดังนั้น ถ้าจะว่าเนี่ยว่าผมอย่าไปตีกันเองให้รู้สึกไม่ดีต่อกัน เพราะมันก็เป็นไม่กี่แอคหรืออะไร ก็อยากให้ทุกคนน่ะช่วยๆกันทำสร้างบรรยากาศที่ดี ผลพลอยได้ที่สุดแล้ว คือตัวน้องคิดแค่นี้ จะพิมพ์อะไร คนที่ได้รับผลกระทบ คือน้อง คิดแค่นี้เลย จะว่าอะไรก็ตาม คือน้อง ผมเองเนี่ยผมก็รู้บางครั้ง ผมทำงานผิดพลาด คนที่ได้รับผลกระทบบางครั้งก็คือน้อง ซึ่งผมก็ขอโทษจริงๆ บางครั้งก็ไม่ได้ตั้งใจ เหมือนแบบเราก็ลากมาให้โดนว่าหรืออะไร แต่ทุกอย่างก็เป็นประสบการณ์ทุกคนแม่งไม่มีใครแม่ง perfect ผมจะบอกคำนี้เสมอว่า nobody perfect คุณอย่าไปคาดหวังความ perfect จากคนอื่น เพราะคุณเองก็ไม่ perfect คุณเองก็ไม่ใช่คนหนึ่งที่ perfect คุณยังมีข้อบกพร่องดังนั้น คุณควรที่จะไม่ตำหนิคนเกินไป โดยไม่มีเหตุผลนะฮะ หรือคุณควรจะใช้โอกาสหรือการตักเตือนที่มันน่ารัก เพราะทุกคนไม่มีใคร perfect เกิดมา เรื่องเนี้ยคือเรื่องที่เรื่องจริงนะครับ แต่แน่นอนพูดยังไงก็ดราม่าไม่มีวันหยุด ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมทำใจไว้แล้วนะฮะ ไม่มีทางวันหนึ่งผมทุกคนที่กำลังพิมพ์ให้กำลังใจผมในวันนี้ ข้างหน้าอาจจะด่าผมก็ได้ถ้าผมทำอะไรไม่ถูกต้อง เพราะผมเองผมก็ไม่เคยคิดว่าการทำ วาย อาร์ ยู แรกๆคนก็ชม พอเราทำอะไรไม่ถูกใจตอนหลัง คนก็ว่าแล้วก็คิดกันไปต่างๆนานา ยอมรับได้ เพราะบางเรื่องก็ทำให้เขาคิด เข้าใจใช่ปะฮะ แต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมีไว้ไม่อยากให้ลืมว่าคนคนหนึ่งเขาอาจจะทำอะไรที่ดีทิ้งไว้แล้ว ไม่อยากให้ดีสิบแย่ห้า ดีสิบแย่สี่ แล้วกลายเป็นติดลบ ผมอยากจะฝากแค่นี้จริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยความแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย แล้วมันจะมีความสุขชีวิตเราแม่งชีวิตจริงอะเราแม่งเครียดเรื่องเครียดเยอะแหละ ถ้าคุณมาตามศิลปินหรือมาตามอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณจะต้องมาหัวเสียปวดหัว ผมมองว่าแบบผมก็ไม่เห็นด้วยนะฮะ แต่ตัวผมเองเนี่ยผมจะพยายามแล้วก็ผมพูดได้แค่นี้แหละนะฮะ ผมเองก็มีทั้งน้องๆที่ผมเองก็ต้องแบบดูแลแล้วก็แฟนคลับหรืออะไรน้องๆด้วยนะฮะ ก็ฝากทุกคนด้วยก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบเปิดใจรับฟังนะครับ ก็ขอโทษถ้าวันนี้ผมพูดจาอะไรไม่ถูกต้องไม่ดี หรือมีอารมณ์ไปบ้าง ก็ถ้าพูดอะไรผิดไปผมขอโทษด้วยนะครับ ยังไงก็คิดถึงกันบ้างนะฮะ